วันนี้จะเผาถ่านเตารุ่นใหม่นะครับ โดยอันนี้ก็จะได้เยอะหน่อย เราก็จะตัดไม้นะครับให้มันพอดีขนาดนี้ แล้วแต่รุ่น มันก็จะได้ปริมาณที่เยอะเวลาใส่ กระสอบถุงปุ๋ยครึ่งถึง
แล้วแต่ว่าเราจะเรียง
2ถุงปุ๋ย
ไม้ดีแค่ ถ้าเรียงดีๆแน่นๆก็ได้สอง
เรียงดีๆก็จะได้2ถุงปุ๋ย ถ้าเราขายก็จะได้ถุงปุ๋ยแล้วประมาณ
150ถึง200
150 ถึง 200 ตัวนี้ก็จะประหยัดเวลาในการเผา เวลาเรียงก็เราก็ต้องสลับนะ สลับกันอย่าให้มันตรงกัน สลับให้มันเป็นช่องให้มันมีอากาศถ่ายเทออกมาได้ นี่เราก็จะอบให้ดู อันนี้เขาเรียกเตารุ่นไหนนะ ตัวนี้รุ่นอะไร
L ใน
L9 อังโล
ไม่มีอังโล
<laughs> เป็นตัวใหม่ เราจะมีเตา5แบบนะครับ
ทะลึ่ง
แต่อันนี้จะเป็นแบบล่าสุด
แอลไหนตั้งเลย
ใส่ไป
ไม้ใหญ่ครับประมาณหน้าสี่หน้าห้า
ตอนนี้ใส่ไปแล้วกี่ตะกร้าเนี่ย
สามแหละ สี่เนี่ย
4ตะกร้า
หนึ่งสอง
เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน เดี๋ยวต่อ
อันนั้นมันโจ๊กอันนั้นมันโจ๊ก
เราก็จะเรียงแบบให้แน่นๆเลยนะ มันจะเหลือทุกอย่าง เรียงแบบไหนก็จะอยู่แบบเดิม
ที่ว่าจะข้าวต้มกุ้ย ที่เราเคยไปกินหม้อข้าวต้มกระดูกหมูก็ตั้งเดือดไว้ปัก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 
สำเร็จ ก็ใส่ไปประมาณสัก4ตะกร้า 5ตะกร้า
เราไปกินกับตอน ต้มกุ้ยไม่เอา
แล้วเราก็จะปิดฝา
ยัง
ยางอีก
ซีนก่อน
อย่างเราก็อร่อยสิเราไปงานหลายที่หลาย
แต่
ปิดฝาครับ
โบราณที่เขาบอกว่าเตาอบเตาอบเตาดินนะ มันไม่ใช่อบนะมันเผา
เราก็จะปิดฝาให้สนิท
แล้วกรรมการรับผิดชอบ
ตอนใส่ก็ระวังมือด้วยนะครับ มันจะหนีบมือส่วนมากก็จะหนีบมือ เพราะว่าเท้าอยู่ข้างล่าง มันก็เลยหนีบมือ
ของใหม่ครับมันก็เลยพลิกหน่อย
โอเค
อาจจะพลิกหน่อยพลิกหน่อย
ใส่ตัวรัดไหม
ไหนอะ
อ้าว
ไม่ใช่เหรอ
ซื้อก็ต้องซื้อจริงๆเด้อไม่ใช่เอามา
ซื้อจริงดิโคขุน
ใช่ต้อง ให้เห็นตัว
โคขุนซื้อแพะซื้อโค
ไม่ใช่คนละ 50,000 ป่ะ
อะไรมั่งไว้นะ
50,000
เราก็ใส่ขอบ ปิดแล้วใส่ขอบถัง ตัวนี้ก็จะย่นระยะเวลาในการเผา อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ เราต้องทำดีหน่อย เพราะว่าความร้อนมันสูง อันนี้เราก็จะใส่เชื้อก่อนนะ เราเอาน้ำมันขี้พะโล้น้ำมันเก่าอ่ะ เทลงไป
กระดาษทิชชู่ที่ใส่แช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 ่
ให้เป็นเชื้อ ใส่พอประมาณ แล้วก็กะดูว่าใส่เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราก็จะมีน้ำมันหยดเลี้ยงตลอด
เล่นกันแรงอ่ะ
ไฟแช็กมา
ไปจะตุกกันซะ
เราก็จะเอาเชื้อตรงนี้นะ
ตอนนี้แกต้องเตรียมใส่ตะกร้าไว้เลย
ใส่เข้าไปในนี้ อันนี้ทำเชื้อหน่อย ใส่ไปนิดนึง อันนี้จะเป็นน้ำมันดีเซล
ดีเซลผสม แก๊สโซฮอล์ 1:3 1:3 แก๊สโซฮอล์3 1ดีเซล 3
แก ก็เพื่อนแกทอดปลาตะโกแกจะไม่ เอาน้ำมันเก่านะ มันไปไข่ไหน
อันนี้รอจุดนะ รอท่านประธาน
ประชุมเพลิง
นำคบเพลิงมา
เตรียมประชุมเพลิง
กระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วใช้แล้วใช้แล้วนะโอ้ติดอย่างดี
หมดดิ
ท่านประธานจุดแล้วครับ พอเชื้อไฟติดแล้ว ไฟติดได้ที่แล้วเราก็ใส่เข้าไปในห้องเผาไหม้
มันต้องใกล้ไฟนะ
ฟาบ
ทำไว้สูงนะ
ไม่ต้องปิดสนิท เพราะนั้นปุ๊บมันจะดูดเข้าไป นี่ครับ
แนวไหน
เป็น L ใน แล้วเราก็จะมีน้ำมันใส่ตรงนี้หยดเพื่อเป็นเชื้อเพลิง เราจะทำเกลียวปิดเปิดตรงนี้
อ้วน
แล้วก็หยดใส่
รุ่นนี้ไม่ต้องใช้พัดลม
ไม่ต้อง
แล้วมันพัดตอนหนังไหนอะ
เนี่ยตอนนี้มันดูดเข้าเอง
มันดูดของมันเอง
ฮะ
ดูดเอง
ดูดเอง ตอนนี้ก็เริ่มทำงาน
ดูดเข้าไปเอง ไม่ต้องใช้พัดลม
เข้าแล้ว
ทางหน้าเนี่ย
ก็จะมีควันหน่อยก็
ขอบ
หน้าไง
ขึ้นมานิดนึง
ดีๆแกมันไม่ร้อนเหรอตะมน
ไม่ร้อนเพราะลมมันดูดเข้า
ตัวนี้ก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะ เนี่ย เพราะว่าลมมันจะดูดเข้าไปข้างใน ลมมันจะดูดเข้าไม่ร้อน
ถ้าร้อน
เออ ต้องร้อนเลย
ฉันว่ามันจะร้อนเอาสอบก่อน จะต้องเปลี่ยนเป็นเหล็ก
โอเคครับ เดี๋ยวดูตอนสุกนะตอนนี้เราก็
เดี๋ยวเปลี่ยนไปเหล็กอันนี้ลองก่อน
ใช้ระยะเวลาเผา
อันนี้ทดสอบทดลอง
ใช้ระยะเวลาเผา
เอาแล้วก็แล้วเวลา
พอจะไปให้เขาเดี๋ยวไปจ้างเขา
เดี๋ยวดูต่อไป
ที่ไฟมัน
ขณะนี้
ก็ตั้งปุ๊บ
จุดไว้2 ชั่วโมง ตอนนี้ไฟติดแล้วครับ ก็คายแก๊สออกแล้ว เราดับไฟไปแล้วนะครับ เราเอาเชื้อเพลิงออกแล้ว ที่หยดอยู่
อยากให้ยาวอ่ะ
หวานหรือเปรี้ยวแล้ว
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็แรง
พอมาครอบปุ๊บก็ท่อยาวแล้วแต่ไม่ดี
เนี่ย ขึ้นสูงอยู่ อันนี้คายแก๊สออกอยู่แต่ตรงนี้เรา
ความร้อนมันขึ้นมาบน ข้างใน
ดับไฟไปแล้วนะตอนที่หยดน้ำมัน
จะความร้อนน้อย
เพราะตอนนี้
มันดูดขึ้นไปเผาบนไง
รอแค่ไม้สุกอย่างเดียวแล้วก็ดับ
คายแก๊สเต็มร้อย
ตอนนี้เราก็มาดูกันตอนนี้คายแก๊สเต็มร้อยแล้ว
ใส่ข้างล่างด้วย
ข้างล่างเราก็ ดึงออกมาแล้วฟึบ ลมก็จะผ่านช่องนี้ มันก็จะเป่าออกมาฟืด ตัวนี้ก็จะคายอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าถึง2 ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง
ก็จะดับไปเอง
ตอนนี้ย่นเนาะ
สวัสดีตอนเช้านะครับ เรามาดูผลงานกัน อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เปิดเตาซุปเปอร์ซัน
เมื่อวานนี้เผาไว้ มาดูผลงานตอนเช้าว่าจะเป็นแบบไหนนะครับพี่น้อง มาดูว่าตอนใส่เขาไว้เต็มถัง เปิดมาก็จะล้นถังไหม เอาละครับ ผมก็มีการยุบเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่นะครับ โอ้โหมันจะตื่นเลย
ดูสารทาง
เปิดมาแล้วหมอหว่อง ก็ยุบไปเศษ1/3
ประมาณ
นะ ก็จะได้ถ่านออกมาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย ก็จะแห้งอยู่นะ เป็นถ่านที่ อยู่แบบไหนก็อยู่แบบนั้น
เนี่ย เดี๋ยวเอาเนี่ย
นี่ดูใบนี้
เนี่ย
นี่ผมเอาใบไผ่ใส่เขาไว้ก็ยังโอเคครับ
ไม้ไผ่
ใบไผ่ นี่อยู่ที่มือผมนี่ นี่ไง
ไปไหนใบไงมีสองใบอะ ร่วงลงไปดูร่องนี้มั้ง
น่าจะอยู่ในร่องนั่นแหละ
จริงใบไผ่ต้องเอาไว้นะร่องนี้มันจะได้ไม่ร่วงลงไปนี้
โอเคนะครับใบไผ่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใบไผ่แห้ง
แห้งกรอบ กลายเป็นถ่านได้เลย
ให้เอาใบสดกลัวไม่ไหม้ อันนี้อยากให้มันไหม้เลยเอาใบ
ไม่ได้ไล่ควันนะตัวนี้
ไม่ได้ไล่แก๊ส
ไม่ได้ไล่แก๊ส
จะลองดูว่า เตาตัวนี้จะ ไหม้หมด 100% หรือเปล่าเป็นถ่านหมด 100% ไหม ถ้าเป็น 100% ก็โอเค ถือว่าคำนวณ ได้ดี ระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะ ไล่แก๊ส แต่ตัวนี้ไม่ไล่ เราอยากรู้ ว่าจะเป็นยังไง
ออกมาก็ถือว่าโอเคไหมครับ
ถ้ายุบขนาดนี้คิดว่าเป็น 100% นะถือว่าโอเค แต่ถ้ายุบน้อยปุ๊บเนี่ย ข้างล่างจะเป็นถ่านไม่หมดแต่อันเนี้ย เรายังไม่รู้ว่าจะเหลืออีกสักประมาณอีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันไม่เป็นถ่าน
โอเคครับ
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีต้องเก็บข้างล่างก่อน
เก็บ เรียบร้อยครับ เอาออกหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้ว ก็จะได้มานี่ครับ1ถุงปุ๋ย2ถุงปุ๋ยครับนี่แต่ไม่เต็มนะหน่อยเดียวก็อย่างนี้ก็นับเป็นเกือบ2กระสอบได้นะ เกือบ2กระสอบ ก็จะมีดิบอยู่เล็กน้อยประมาณ
ในดิบนี่
นิดหน่อยมีดิบอยู่สี่ นี่ก็จะมีดิบอยู่5ก้อน6ก้อนแค่นี้เองก็ถือว่าไม่เป็นไร
ตอนนี้
เล็กน้อยมันจะตัวนี้มันน่าจะอยู่ใกล้ใกล้ ใกล้อยู่ด้านล่าง
บางทีแบบ สารทามัน ฟูขึ้นมาแล้วมันไปเกาะ พวกสารทาน้ำมันดินเกาะแล้วทีนี้ ได้ความร้อนไม่เต็มที่มันก็เลย ดิบ แต่ไม่ได้ไล่แก๊ส
ร่องรอยการหนึ่งถังเผาไป 1รอบ
ไม่ได้ไล่แก๊ส เดี๋ยวขนาดนี้ถือว่าโอเค
โอเค สวยงาม